วันที่ 18 มีนาคม 2561 นะครับ พวกเราไปที่อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เนื่องจากทราบข่าวว่าที่นั่นมีโรงหนังเก่านะครับ แล้วก็นอกจากทำโรงหนังแล้ว ก็ยังฉายหนังกลางแปลงด้วยนะครับ อาจจะมีฟิล์มหนังไทยเก่าๆ หรือว่าฟิล์มหนังอื่นๆนะครับ หลงเหลืออยู่นะครับ พวกเราก็สืบถามไปจนพบนะครับว่าบ้านท่านอยู่ในซอยนี่แหละครับ พวกเราก็ขับรถเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปลองดูนะครับว่าจะมีฟิล์มหนังจริงหรือไม่นะครับ แล้วท่านก็พาไปที่โกดังที่เก็บฟิล์มหนังนะครับ นี่แหละครับท่านเจ้าของฟิล์มครับ ท่านก็เปิดให้ดูนะครับว่านี่แหละครับที่เลิกฉายหนังแล้ว ฟิล์มหนังนะครับ เครื่องฉายหนังนะครับ ก็ยังเก็บอยู่ในนี้ทั้งหมดแหละครับ เห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้นะครับ นี่เตาอาร์คนะครับ แล้วก็มีโอกาสพูดคุยกับท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาของเรื่องบริการหนังโรงหนังเก่าที่ชนแดนนะครับ ท่านก็สละเวลานะครับ แล้วก็เล่าให้พวกเราฟังนะครับ วันนี้ผมจะให้ฟังเสียงท่านนะครับ
ตอนแรกไม่ได้ทำโรงหนังหรอกครับทำที่เก็บขี้ใต้ เก็บน้ำมันยาง และเก็บหวาย เพราะคุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อเกษมคุ้มเขต กับคุณแม่จำหนัดคุ้มเขต มีป่ายางในสมัยก่อนครับ ป่ายางที่เขาเอาน้ำมันยางไปยาเรือ ยาเรือแล้วก็ทำขี้ใต้แต่นี้แกก็ทำเป็นโกดังอย่างใหญ่ ในสมัยก่อนของอำเภอชนแดนนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นมา พอตั้งเป็นขี้ใต้ตอนนี้เขามีพวกลิเกมาขอเล่นลิเก ไปมาก็ขอหนัง16มาขอฉายหนัง16ก็มาฉายหลายบริการก็มาเช่าอยู่เรื่อย จนก็แกก็เลยทำเป็นโรงหนังแต่ยังไม่มีเครื่องฉาย35นะครับ ก็ฉายระบบ16 มม. ภาคโดยชายจริงหญิงแท้ทำเสียงเอาสมัยหนัง16แล้วก็วันทีก็ฉายหนัง16มั่ง แล้วอาจจะมีวงดนตรีมาขอเล่น ขอลิเกมาขอเล่น จนกระทั่งคนชนแดนมีไฟฟ้า แกก็เลยทำเป็นโรงหนังฟิล์ม35 มม. เริ่มแรกขึ้นมาเลย สมัยนั้นผมเกิดที่โรงหนังนะครับ ตั้งแต่พ.ศ. 2002 ผมก็โตมาเติบโตมาเรียน ผมก็เรียนอยู่ชนแดนนะครับ แล้วผมก็ฉายโรงหนังฉายหนังมาอยู่เรื่อยนะครับ จนเพื่อนกันเขาก็ชวนให้ ไปเรียนต่อ นะครับเพื่อนก็เป็นครูเป็นอาจารย์กันหมด ผมก็เลย ฉายหนังเล่หนังอยู่กับโรงหนัง กวาดหนังประกาศหนัง นะครับเขียนป้ายหนัง นะครับ ทำคนเดียวกับคุณพ่อ จนคุณพ่อเสียก็ เราก็ยังฉายหนังอยู่อีกนะครับ รับหนังเล่ ตอนแรกมี3หน่วยจน เศรษฐกิจหนังมาโดนไอ้ ตั้งแต่มีโทรทัศน์มีหนังขึ้นมาเลย วงการหนังก็ แย่ขึ้นมาผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับเกิดกับวงการหนัง และยังอนุรักษ์ของเก่านะครับ เครื่องฉายหนังฟิล์ม35 มม.นะครับระบบเสียงรอบทิศทางนะครับ ก็ยังคงนะรับจ้างฉายหนังนะครับนะ แต่ก็เป็นอาชีพเสริม นะครับตอนนี้ผมเป็น รับอาชีพก็คือนักการเมืองนะครับ เป็นสุขาภิบาลแล้วก็มาเป็นเทศบาลเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ตำบลชนแดนนะครับ แล้วก็ ผมก็ถูกเลือกให้เป็นรองประธานสภาอยู่เทศบาลตำบลชนแดนนะครับมันผีมันสิงครับ อยู่กับวงการหนังบอกตามตรง ผม ท่าน มีหนังต้องนอนหน้าจอหนังครับ ชอบฉายหนังจนตานี่ผมไปผ่าเลนตาเปลี่ยนเลนตามา2ตาแล้วนะครับ ฉายหนังเป็นพันๆเรื่องผมอะ โตมากับวงการหนังเลย ในสายเหนือนี่รู้จักครับ นพรัตน์ฟิล์ม นะหรือว่าโรงภาพยนตร์เฉลิมเขตวัฒนา โรงหนังลุงเกษมนะครับนะ คุ้มเขตนะครับ ที่ป้ายโรงหนังก็คือเนี่ยเฉลิมเขตวัฒนานะครับนะ สายเหนือนี่รู้จักหมดนะครับนะผมเลี้ยงลูก จบปริญญาตรี มา3คนแล้วนะครับ ก็เพราะ เนี่ยฉายหนังอยู่กับวงการหนังเนี่ยนะครับนะเติบโตมาจากหนังนี่นะครับ ลูกหนังโดยกำเนิดเลยครับนะเฉลิมเขตวัฒนานี่ ป้ายโรงหนังนี่เพราะว่าพ่อผมนามสกุลคุ้มเขตครับ
ครับ
แกก็ไปกรุงเทพแกไปหาซื้อเครื่องปั่น ก็ไปเห็นโรงหนังเฉลิมเขตที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพมันมีโรงหนังเฉลิมเขตเหมือนกันแกก็เลยเอาโรงหนังชื่อนามสกุลแกว่าเฉลิมเขตแล้วก็ต่อไปด้วยวัฒนาตอนที่เป็นหนัง16 ผม
16 ยังเล็กอยู่
ยังเล็กอยู่ ผมเป็นแผนกเก็บกวาดโรงหนัง
ช่วงเฉลิมเขตวัฒนาฉายหนัง16เนี่ย ตัวโรงหนังเป็นอาคารไม้
เป็นอาคารไม้เบาะนี้เป็นไม้อย่างนี้นะครับ
เป็นไม้นั่งยาว
เป็นไม้นั่งยาว
จำราคาตั๋วได้ไหมว่าต้องตีตั๋วกี่บาท
สมัยนั้น เก็บค่าตั๋วหนัง6 บาท1 บาท 50 สตางค์ครับ
1 บาท 50 สตางค์
ครับ
ดูเรื่องเดียวหรือหลายเรื่อง
ดูเรื่องเดียวครับบางทีก็อาจจะ2 เรื่องควบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วเขาฉายกลางวันหรือกลางคืน
ฉายกลางคืนอย่างเดียวครับ
ฉายกลางคืน
ครับ
มีโรงหนังมีพัดลมหรือมีอะไรเป็นระบบยังไง
ไม่มีเลยครับมีจะมานั่งมายาวเลย
ไม่มี ม้านั่ง ครับ
ครับ สมัยนั้นนั่งมายาว เข้าโรงหนังก็เสียค่าตั๋วหนังมันมีห้องจำหน่ายขายบัตรหน้าโรงหนังพร้อม
แล้วพอคุณพ่อเปลี่ยนมาทำเป็น35มิลลิเมตรนี่ได้เริ่มช่วยฉายตอนยุค35
ครับลูก35ผมพอดีผมอยู่35ผมอยู่ชั้นป.5 แล้ว
ป.5
ครับป .4 ป.5
ช่วย
ผมช่วยพ่อ
ฉายหรือว่ายังไง
ฉายเลยครับ
ฉาย
ก็หัดฉายกับลูกพี่นี่แหละ
พอเป็นฉาย35มิลลิเมตรแล้วไอ้ตัวโรงหนังตัวเก้าอี้ที่นั่งมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยครับ
ใช้อย่างเดิมเลย
ยังใช้มายาวแต่ว่าเป็นหนังเป็นโรงหนัง2 ชั้นครับ
อ๋อทำเป็น 2 ชั้น
ชั้นบนก็มีม้านั่งยาวเหมือนกัน
ครับ
ชั้นล่างก็เป็นม้านั่งยาว แล้วก็มีเป็นเวทีจอโค้ง เล่นดนตรีได้โอ้ที่สมัยนั้น รุ่นนั้นก็มี สังทอง
สังทองสีใส
นะครับสังทองสีใสเพลินพรมแดนชายเมืองสิงห์
เพลินพรมแดน อืม
นะครับ แล้วก็มารุ่นสายันสัญญาโอ้สมัยนั้นที่ว่าหนังทำเงิน35 มม.นะครับ
ครับ
สมัยนั้นก็มีช่างเขาเถอะ นะครับ
ช่างเขาเถอะจารุณี
ช่างเขาเถอะแล้วก็หนังจารุณี แล้วก็มา บ้านทรายทอง พจมานสว่างวง แล้วก็ เพิกชุมแพ
ชุมแพ
ครับชุมแพนี่โอ้โรงหนังแทบแตกเลยนะ
ครับ
หนังสมัยก่อนนั้นเขาฉายกันวันเดียวครับ
วันเดียว
ครับ
โอ้โห
แล้ว วันเดียวแล้วก็กลับเลย
อืม
พอรุ่นผมนี่ รุ่นหลังนี่บูมครับ
ครับ
ฉายที2 วัน
ครับ
อย่างบ้านทรายทองนี่2 วัน ฉายทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ
อืม
สมัยนั้นยังไม่มีโทรทัศน์นะ
ครับ
ฉายทั้งกลางวันกลางคืนเลยแล้วก็มีเครื่องปั่นของโรงไฟฟ้ามันมีไฟฟ้าดู
แล้วกับ ครับ
ฉายทั้งกลางวันกลางคืนชุมแพนี่ฉายทั้งกลางวันกลางคืนเลย
อืม
แล้วก็หนังเรื่องทอง
โอ้โหครับ
ว่าตัดเหลี่ยมเพชรเนี่ยโอ้หนัง ฉายทองนี่ฉาย3 วันเลยครับ
อืม
คนแน่นทั้งกลางวันกลางคืน และหนังจีนนี่ก็ไอ้หนุ่มพันมือไอ้หนุ่มหมัดเมา
อืม
ครับโอ้หนังทำเงินสมัยนั้นจุได้ประมาณร่วม300 คนครับ
300 คน
ครับทั้งชั้นบนชั้นล่างแล้วก็ผมก็ได้รื้อโรงหนังพ่อออกต่อปีกออกไป
เหรอ
เสริมมานั่งยาวอย่างเงี้ยนะครับ
รวมแล้วก็ประมาณถ้าสูงสุด
ประมาณรุ่นนะครับเนี่ยประมาณสัก400ที่นั่งเนี่ย
400ที่นั่ง
ครับ
ครับแล้วตรงช่วงไหนที่ว่าเฉลิมเขตวัฒนามารับฉายหนังกลางแปลงด้วยเป็นช่วงไหน
เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่า มีโรงหนังแล้วก็ ตอนนี้เขามาหาหนังกลางแปลงก็เลยซื้อหน่วยอีกหน่วยเพิ่มอีกหน่วยนึง
ตอนนั้นหมายถึงทางคุณ
ครับ
นพรัตน์ก็เป็นคนไปทำหน่วยฉาย
ครับทำหน่วยฉาย
ตอนนั้นยังใช้ชื่อเฉลิมเขตวัฒนาหรือใช้ชื่อนพรัตน์
ไม่ โรงหนังนี่เฉลิมเขตวัฒนาครับ
ครับแล้วตอนไปเป็นกลางแปลง
แล้วก็ มาเล่นี่ก็ทีแรกก็ใช้ชื่อว่าเฉลิมเขตวัฒนาเขาก็ถามว่าอ้าวแล้ว
ครับ
ตัวเจ้าของหนังนี่ชื่ออะไรผมก็บอกนพรัตน์ เขาก็เลยบอกเอางั้นตั้งชื่อนพรัตน์ฟิล์มดิ
อืม
สาขาจากเฉลิมเขตวัฒนาว่างั้น
ครับ
ก็เลยตั้งนพรัตน์ฟิล์มมาตลอดครับ
สมัยฉายหนังกลางแปลงต้องฉายโต้รุ่งไหม
โอ้ฉายโต้รุ่งครับ
โต้รุ่งนี่รับงานประมาณคืนละเท่าไหร่ตอนนั้นช่วงนั้น
สมัยนั้น ที่ว่าฉายโต้รุ่งยังแพงที่สุดก็ 5,000
5,000นี่มีห้าเรื่อง
5 เรื่อง
ห้าเรื่องนี้เจ้าภาพเลือกกี่เรื่อง
เจ้าภาพก็อาจจะเลือกสัก2เรื่องแล้วก็แถม
สองเรื่องนอกนั้นเราจัดให้
ให้แจ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จอหนังนพรัตน์นี่ ประมาณกี่เมตรตอนนั้น
จอผม10 เมตรครับ
จอ10 เมตร
ครับ
ตอนนั้นระบบตู้ลำโพงระบบไฟแสงสีเสียงมันเป็นยังไงครับตอนที่ช่วงทำ
ก็ยังฉายเตาอาใช้แบบใช้ถ่านครับ
ใช้เตาถ่าน
เตาถ่านครับ
ตู้ลำโพงต้องเยอะๆเหมือนปัจจุบันไหมที่เขาทำ
ครับที่แรกก็ใช้ตู้กับข้าว
ตู้ลำโพง
ข้างละตู้
ข้างละตู้ก่อน
ครับตู้ตั้งนะครับตู้กับข้าวหาม4 คนนะครับ
ครับ
หนักตู้กับข้าวเนี่ยก็เอาใส่รถก็ต้องถอยหลังแล้วตั้งเลย
อืม
ข้างละตู้
ครับ
แล้วก็เอาหอนวางไว้ข้างบน
อืม
สมัยนี้เขามาฮิตตู้เป็นตอน
ครับ
ข้างละ4ครับ ก็ว่าจะทำหนังย้อนยุคอยู่นะครับตอนนี้เพราะว่าใครก็ถามหาหนัง ยิ่งอย่างงาน วัดหลวงพ่อทบองค์ใหญ่นะครับที่ไปนี่นะของวัดพระพุทธบาทชนแดนนี่ผมฉายประจำนะครับตอนนี้ผมมาผ่าตาก็เลยไม่ได้ฉายเดี๋ยวให้ตาผมหายผมก็จะไปฉายฉลองหลวงพ่อเนี่ยครับเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ